ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเล่นโคตรสวยดูดิสะบัดโบ๊ะสะบัดโบ๊ะ เหี้ยโคตรเท่เมื่อกี้เนี้ย โอ้โหระยะจูบนี่เป็นไง เพลงโคตรชิลอ่ะเพลงนี้เฮ้ยเนี่ยพี่โคตรชอบจังหวะสะบัดซ้ายสะบัดขวาแล้วโดดยิงแบบนี้เลยว่ะดูแล้วอยากเล่นเลยเอาจริงป่ะแต่พอเข้าไปเล่นแล้วแบบเป็นใครเป็นเหมือนพี่มั่งแม่งดูแล้วอยากเล่นเลยแต่พอเข้าไปเล่นแล้วแม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เฮ้ยผมตั้งเลยนะเมื่อกี้พี่ไปบินเล่นมาว่ะน้องๆทุกคนเป็นไงพวกเองว่าพี่เท่แล้วเปล่า ไอ้ BIKII มันเป็นผู้มีพลังวิเศษมันสามารถบินเหาะเหินเดินอากาศไปที่ใดก็ได้แล้วแต่ใจจะอยากไม่เชื่อดูนี่ เฮ้ย เป็นยังไง ไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหมดูนี่ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่านี่ไอ้พี่มันมีพลังวิเศษวิเศษวิโส โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X ไม่ใช่หรอกวันนี้ก็มีคอนเทนต์ที่แบบประมาณว่าจะพาไปดูผู้มีพลังวิเศษในจักรวาลใบนี้นะครับไม่ใช่ในโลกนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกนะครับน้องๆหนูๆทุกคนนั่นก็คือมหาเทพอายุโอเค เกิดไปแล้วเปล่า ก็คอนเทนต์กอดดังอีกแล้วอะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความโหดความเหี้ยมความอำมหิตของเขากันดีกว่าครับว่าหลังจากแปดล้าน sub เนี่ยเป็นจังไดกันบ้างอ่าไม่ลงคลิปตั้งนานเดี๋ยวเราต้องไปดูเบิงตาดูกันหน่อยแล้วโอเค let's go ก่อนรับชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go จะบินอีกแล้วไม่เอาไปดูคลิป
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่ สองร้อยสิบเอ็ด เพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บ ยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่สองให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้น login ตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคน login เสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับ สามพันหกร้อย กว่าเพชรนะครับทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะของมหาเทพ RUOK หนึ่งวัน หนึ่งจุดหก ล้านวิวเวอร์นะครับผมไม่ลงคลิปมาเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับนานที่สุดเลยนะตั้งแต่เขาแบบลงคลิปมาปกติจะหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์โดยประมาณแต่นี้สองสัปดาห์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าคลิปนี้เป็นจังไดแล้วทุกคนสังเกตไหมต้องซื้อหวยแล้วนะครับแปดศูนย์แปดนะครับเห็นไหมทุกคนแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับทุกคลิปเลยแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดศูนย์ศูนย์แปด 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 แปดศูนย์ เพื่อ เอางี้ดีกว่าเพื่อไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราเข้าคลิปกันเลยนะครับน้องๆหนูๆ let's go เปิดตัวเท่เหมือนเดิมพี่ว่าอันนี้แหละอันนี้อันนี้น่าใช้เปิดตัวที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า มันมันดูแบบ มีมิติมีอะไรลอยๆมีเสื้อตาอยู่อย่างเงี้ย วูดเปเกอร์ อันนี้ช็อตเปิดตัว เบม อันนี้มันเป็น step ที่เอ้ย อันนี้มันเป็น step ที่พี่เห็นหรือเปล่าว่าที่แบบเล็งค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นแล้วค่อยยิงอ่ะเมื่อกี้เนี่ย พี่อยากลองอยู่นะพี่อยากลองทำอยู่นะ เฮ้ย สับปืนเร็วโคตรสวยว่ะทุกคน เฮ้ยเกินไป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 เฮ้ย นี่ไงหัวไปดิ เรียบร้อยมาวิ่งมาอีกตรงๆแบบนี้ปกติตัวที่แบบวิ่งมาตรงๆแบบนี้ไม่เคยรอดจากเงื้อมือในการยิงเลยนะทุกคนเฮ้ย เมื่อกี้ step อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นลากชิวอันนี้น่าจะเป็นลากชิวดูทรงนั่งลาก พี่เคยไปลองมาหลายจังหวะแล้วนะพี่ว่านั่งลากเนี่ย ทำ แต่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะนั่งลากอ่ะแต่มันดูแบบดู feel เท่อ่ะถ้าเป็นแบบวิ่งอยู่นั่งลากปุ๊บแล้ววิ่งต่อแล้วนั่งลากแล้ววิ่งต่อแล้วนั่งลากทำแบบนี้ถ้าติดติดกันสี่เมตรพี่ว่าแม่งสวยเลยนะ วางเป้าดีเกิน เอส เค เอส เชี่ยโคตรไกล โคตรไกลอ่ะโอ้โหตรงๆแบบนี้ไม่ต้องสืบแดงฉาน motherfucker เฮ้ย โคตรเวอร์โคตรเร็ว นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้โหวิ่งป่าสายพี่ทำยิงไม่ค่อยได้เลยนะ โอ้โห พี่เหมือนเห็นเหมือนเห็นคลิปหนึ่งที่มันเป็นสไตล์แบบประมาณว่าเหมือนกับ เล็งแล้วก็ลากแล้วค่อยยิงปะของพวกแก๊งบาวันหรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะทุกคนเดี๋ยวต้องไปลองทำคลิปดูดูบาวันหน่อยแล้ววะ รู้สึกว่าอันนั้นมันจะดูทรงมันสรุปมันมันทำได้หรือมันโปรวะเฮ้ยอีกแล้วเดี๋ยวมันมาดูคลิปนี่มันก็จะมาลอกอีกว่าโอ้ยพี่บิ๊กเกินไปหรือเปล่า ว่าผมโปรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่หรอกพี่ก็พี่พี่อยากรู้มันทำได้จริงๆใช่ไหมไอไอเลงแล้วลากลากเป้าขึ้นอ่ะแล้วก็ค่อยยิงอ่ะ ถ้าทำได้จริงคือไอ้เหี้ยเทเวอร์ แต่ว่าพี่เคยทำมันมันยากอ่ะพี่เคยทำแล้วลากแล้วมันไม่ได้อ่ะ มันไม่ขึ้นอ่ะ เออ กำลังฮิตกำลังฮิตปืนลูดโอ้โห เชี่ย เหมือนในคลิปที่พี่ลงว่าหนึ่งสี่ปืนลูดอ่ะ อา ยู สี่สี่สี่อ่ะเหมือนว่าไอ้เฮียดูเดียวอย่างจวดอย่างเร็วรับโอ้โหดูดิ ไอ้เฮียเล่นโคตรสวยดูดิสะบัดโบ๊ะสะบัดโบ๊ะ เชี่ยโคตรเท่เมื่อกี้เนี้ย เท่จริงเท่จริงเท่จริง โอ้โหระยะจูบนี่เป็นไง เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยนึกว่าจะฟันหัวโอ้โหระยะโคตรใกล้เลย เรียบร้อยเบ๊ะเฮ้ยหนึ่งสะเก็ด มันจะเล่นอะไรกันนะสองคนนั้นนะโอ้โหแล้วยังไปอยู่บนตุกตุกมึงนี่เนาะ เท่จัดเลยว่ะ โอ้เมื่อกี้เห็นจังหวะฝืนเป้าด้วยนะเป้ามันดีดดึกดึกดึกแล้วแบบฝืนดันไปอ่ะเอ้ย เป็นไงล่ะโดดยิงพุ่มหญ้า โอ้ยเฮ้ยหนึ่งเม็ด โอ้ยจูบ อ้า เขาจะต่อยว่ะนี่ไงดูดิเลือดพุ่งฟ่งกระจายเลยอ่ะ เอ้าเดี๋ยวนี้หลังคามันมีปืนด้วยเหรอวะพี่ไม่เคยลงอ่ะ เขาจะยิงตัวไหนเนี่ย ยิงตัวหน้าเรียบร้อย โอ้โห อืม รู้สึกว่าจะไม่มีจับแล้วเนี่ยปืนสองเม็ดก็กระจายแล้วอ่ะ กระจายเข้าหัวได้ไงวะ เฮียโคตรตึง เพลงโคตรชิลอ่ะเพลงนี้เฮ้ยเนี่ยพี่โคตรชอบจังหวะสะบัดซ้ายสะบัดขวาแล้วโดดยิงแบบนี้เลยว่ะ โอ้ เฮ้ยแดงฉานมาดิแดงฉานมาดิข้างหน้ามี นี่ไงเฮ้ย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  อะ เฮ้ยเฮ้ยฟันหัวแม่งเลยไหม ดมตู้อยู่เขาบอกดมตู้อยู่แป๊บนึงนะน้องเฮ้ยโอ้โหกระจุยกระจายเยอะ เฮ้ยหนึ่งหัวโอ้โห สี่หัวเรียบร้อยสวยๆลงมาไม่เล่นลงมาไม่เล่น ลงมาไม่เล่นมันบอกเฮ้ยเพื่อนเล่นก่อน ไปหนึ่งเม็ด เฮ้ยเห็นเห็นติดติ่งอะเมื่อกี้ วางเป้าแล้วก็ดึงครับเรียบร้อย อ่ะห้าม ถ้าเป็นซุ่ม อ่ะมาหนึ่ง แปดล้านแล้วว่ะ ทุกคนว่าเขาจะไปหยุดที่ตรงไหนวะถึงสิบไหมวะโอ้โห บอกเลยว่าถ้าสิบล้านนี้มันเป็นแบบ น่าจะแซงหลายคนน่ะในวงการ Free Fire ตอนนี้ก็จะแซงไปเยอะแล้วแหละอย่างเช่น ซี จี ก็แซงไปแล้ว แซงใครอีกวะ แซงหนึ่งสี่หนึ่งสองไปแล้วเหลือยูไดวะยูไดจากเก้าล้านยูไดเก้าล้านปะ โอ้โห ไม่อยากคิดถึงวันที่แบบเป็น feel ประมาณว่าสมมติว่า Free Fire แม่งสมมุตินะสมมุตินะเว้ย Free Fire ปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยอายุโอเคทำ vlog อ่ะไอวีทำ vlog อ่ะไอ้เหี้ยขับมัดแตงเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เออไม่อยากจะคิดภาพเลยว่ะ จริงๆทำได้นะก็แบบใส่หน้ากากปิดแบบเหมือน ซี จี ก่อนอะไรเงี้ยนึกออกปะนึก feel ออกปะแบบเหมือน เอ็ม เอ็น เจ อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ feel ก็ได้อยู่นะโอ้ ฝันสองหัวลวด โอ้ ตึงเปี้ยเลยว่ะ แปดศูนย์ศูนย์แปดโอ้โห เมื่อกี้นี้แดงฉานกลางอากาศ เฮ้ยนี่ไงบนบ้าน เฮ้ย ยิงแล้วค่อยเล็งเมื่อกี้ โคตรเท่เลย เท่จริงว่ะ หัวไปหนึ่งเม็ด ฟาดไปเฮ้ย ชุบกันเหรอ เฮ้ยน่าจะปล่อยชุบก่อนเมื่อกี้นี่ฮาเลยนะเว้ย ถ้าเมื่อกี้ปล่อยชุบก่อนบอกเลยว่าตึงจัดเฮ้ย กระโดดยิงแบบนั้นเลย นี่ไงนั่งบัลลังก์รู้จักเปล่าอีหนูจะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้ว เอ้ย ของสองเม็ดดูแล้วอยากเล่นเลยเอาจริงป่ะแต่พอเข้าไปเล่นแล้วแบบเป็นใครเป็นเหมือนพี่มั่งแม่งดูแล้วอยากเล่นเลยแต่พอเข้าไปเล่นแล้วแม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ย หนังคนละม้วน หนังคนละตอนไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่ากูเป็นอายุโอเคหนึ่งสี่ลากมันเลยจ้า สมเพศโดนยิงยับเละเทะตุ้มเป๊ะ ใครเป็นสารภาพมาบอกกูมาเดี๋ยวนี้ กูเลยหนึ่ง เออ แปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่น followers นะครับผม โอเคครับผมทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ reaction เกาะดัง motherfucker R U OK บอกก่อนว่าสักวันผมจะเก่งขึ้น love ไก่ทีเอส ชื่อคลิปแต่ละโคตรปั่นนะครับผมนี่มันเขาเรียกว่ามันเป็นการสร้างกระแสนะเว้ยแล้วดูปกคลิปเขาด้วยแม่งโคตร create เลยนะครับเขาแบบเท่าที่ได้ใจความมาคือจ้างวาดมาเลยนะทุกคนนะสำหรับการทำปกคลิปนะครับแปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นลงคลิปไปขึ้นมาอีกสามเขาเรียกว่าอะไรสาม สามหมื่นเหรอตอนนี้แปดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าคลิปนี้จะขึ้นไปแปดล้านสามหรือเปล่าเพราะว่าโดยประมาณเนี่ยเท่าที่เคยถามนะครับหนึ่งคลิปจะขึ้นประมาณแสนหนึ่งหรือแสนห้าติดตามนะครับเดี๋ยวรอดูกันเลยว่าจะถึงแสนสามหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้โอเคป่ะทุกคนโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอยากให้ reaction ใครอีกคอมเมนต์บอกพี่ไว้แล้วเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหายตัวหน่อยละกัน